เชด
เฮ้ย
โอเค เราเริ่มตามใหม่เลย
อุ้ย
อ้าวยิบไม่เข้าอ่ะ
โอ้ ทำไม เออเอาคุณด้วย
เข้ามา เอ้ย
สุ่มเลย
สองลุมสามครับน้องๆสองลุมสามเอาสีแดงกันไปเลย
สุ่มเลยกด
เดี๋ยวเลือกสีเหลืองเอง
อ่ะได้อ่ะได้อ่ะ
เอา
สี่สี่ลุมหนึ่งสี่ลุมหนึ่งเลยเอาอย่างเงี้ยสี่
อะไรเนี่ย
เออ
ลุมหนึ่งเลย
อะไรเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แป๊บนึงแป๊บนึงอ้ำ
ใจเย็นใจเย็น
อ้ำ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 กับไอ
อ้าว เคย
What the fuck อ้าวไอโต้ไอโต้อยู่สีไหนอะ
ไม่บอก
อ๋อไอโต้อยู่
มันอยู่สีเขียว
โต้อยู่คนเดียวไอ้ห่า
ผมเทพเกินนะครับน้องๆ
เทพเกินโดนลุม
เออเราไปตีบ้านไอโต้กันก่อนเลยไหม
ก็มาดิครับน้องๆ มันกลัว
สมองสมองลิงบาบูนชนะแน่ๆ
สมองลิงแบบ ชื่อโคตรหล่อเท่เลย มันเยอะเกินไป
ほう、向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。せっかく祖父のジョセフが私のザワールドの正体を試験終了チャイム直前まで問題を解いている受験生のような。
<laughs>
ไอ้ ทำไมลัคกี้บ็อกไม่มีอ่ะ
นี่นี่นี่เอาไม่ตกมันไม่ตก มันไม่ตกอ่ะอ้าว
อ่ะโนโนเราให้ดาบ
จังหวะนี้นะฮะ เออชื่ออะไรนะ อ๋อ คุณโปเต้ โอ้โห ดาบเพชร เขาได้ถือการถือดาบเพชร จากนั้นเขาก็ได้ทำการ เออหยิบโง่ๆหนึ่ง แล้วก็ทำการขุดเรียบร้อย ใช้ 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 pickaxe ระดับเทพ แล้ว เอ้ย
อ้า
เอ้ย
ไอ้เว้ย
โอ้โหดูก่อนโอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้โห แตก แตกสองสวิตสวยนะพี่น้อง ณัฐวัฒน์เขาได้เก็บไปสองคิวเลย
โน โน ตีมัน ไอ้โน่
นี่คิดดิไอ้คิดดิ
อ้าว ตาย
โดนเหล็กฆ่าตายมา
ไม่ได้ฆ่ากูหรอก
โว้
จิมเขาจะ กู้สถานการณ์ได้หรือไม่ เขาจะตกตายหรือไม่
กูได้อยู่แล้ว
มาดูกันมาดูกัน เอ้ยชนะว่ะ
อ้า ดาบเพชรเฮ้ยโล่โล่ มีเพชรไหมขอหน่อย
เออสีเหลืองสีเหลืองอ้าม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 สีเขียว อ้าว
อ้าว ไอ้
เรียนเรา
อะไรวะเนี่ยได้จัดอ่ะอ้าว
เอาละ
คน
อ้าว อยู่คนเดียว
มีคนอยู่กับไอเต้ฮะ
ก็เนี่ยอยู่เต้
yes yes yes
<laughs>
何？
ตาที่สองนะครับพี่น้อง
โอ้โห กินเลย
บินนะบินนะบิน อยู่ เอาไปกีตาร์มาจินค่าแม่งเลย ตัวรีจินไม่เต็มเลยนะเว้ย ลูกตาน้อยลูกตาน้อย
ฆ่ากูเลยฆ่ากูเลยฆ่ากูเลยเว้ย ฆ่ากูเลยโต้ โต้เดี๋ยวนี้
อ้าว ไอ้
<laughs>
ตลก
โต้ฆ่ากูเลยฆ่ากูเลย
Double kill.
ไอ้กูโยนเกม
เฮ้ย
ไม่มีคนโยนเลย
โอ้โห
ชนะเกมแล้วครับพี่น้อง
นี่ตี
บอก
เฮ้ยอย่าโต้
เอ้ยจะเก็บเฮ้ยจะเก็บ
Mega kill.
<laughs> ไอ้นี่นี่มันแย่งจริง
ไอ้
One hour later.
ลืม pickaxe ได้ยังไงลืม pickaxe ได้ยังไง
มีคนจะหล่อยเตียงด้วย
ต้องเอาทองหรอก เพราะมีคนจะตีรอบ
ใครต้องการระเบิด
เปิดเปิดที่สุดทำเปิดที่ดับ
มีใครต้องการระเบิดบ้าง
โอ้ <laughs>
Shut down. Double kill.
โอ้เลิกเล่นแม่งเลย เลิกเล่นละเข้าออกเกม
นานี่
何？
ทำไมอ่ะใครทำอะไรอ่ะ
กูทำ
มันล่อเราเตียงคนเราคนแรก
โอ้ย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  ยอมแพ้แล้วครับยอมแพ้แล้ว <laughs> ว้า ยอมรับตัวเองแล้วนี่
อืม
เอาแหละนะ กลางแล้วพี่นะ โอ้โหสุดยอด มาใครจะเอา ติดกลางแล้วครับพี่น้อง
หึ ที่ไหน
ไปต่อต่อต่อ
ไม่รู้
โอเค จบเกมเลยดีกว่านะจบเกมเลยดีกว่านะจบเกมเลยดีกว่านะ
เสร็จแล้วมั้ง แม่อย่าดูก่อน
เรื่องไม้วางแน่
เสร็จแล้ว
โอ้ใครรู้ใครมันอุดเนี่ย ชนะแล้วครับพี่น้อง แล้วก็ขอไปเกียนหน่อยนะขอไปเกียนหน่อยนะ เรียบร้อยแล้วครับ
โกงจริงๆยอมใจเลย
พูดในนี้
ยอมใจเลยโกงโคตรพ่อโคตรแม่โอ้ย
แพ้แล้วยอมแพ้ซะเถอะ โยนเกมเท่ากับโดนลงโทษนะ
เอามึง
จบเกม
ไปก่อนโยนเกมเนี่ยเดี๋ยวกูเอาอะไรก่อน
เตียงเลยดีกว่า
ไม่พี่รำคาญ
โอเค สำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็มีเพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะทุกคนใช่ไหมโน
อืม
โอเค
ทุเรศมากเลย
สำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับผมทุกคนนะเย้
อ่าไปนี่ต่อเลย
ไปอะไรไปอะไร
เนี่ยสร้างบ้านสร้างบ้าน
ไปอะไร เออ